สวัสดีครับ พบกับ sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของวอลเลย์บอลสาวเวียดนามจากการแข่งขันซีเกมซึ่งเขาจบที่รองแชมป์เรียกว่าเป็นอะไรที่ฉิวเฉียดมากๆนะครับผมก็ทำไม่สำเร็จถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เขาจะได้แชมป์ ซี วี League มาแต่ว่ามันดูไม่สมศักดิ์ศรีนะครับเพราะว่าเขาใช้เหงียนที่บิ๊กเตียนซึ่งมีประเด็นจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าทีมเนี้ยทีมที่ใช้หญิงล้วนเลยเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่ดีเลยนะครับศักยภาพดีอะไรดีแล้วก็สู้กับเราได้สูสีถึงแม้ว่าถ้าดูตามสถิติเกมรุกของเราจะดีมากๆแล้วเราผิดพลาดเองไปถึงสามสิบสามครั้งนะครับปกติแล้วเนี่ยเวลาเราไทยไทยเราเจอเวียดนามเราไม่เคยผิดพลาดเยอะขนาดนี้เราก็ไม่เคยผิดพลาดมากกว่าเขาไม่เคยนะครับมีอาอาจจะมีมากกว่านิดนึงหนึ่ง หนึ่งแต้มหรือสองแต้มแต่ว่าทั้งสองทีมเนี่ยจะไม่มีผิดพลาดเยอะขนาดนี้แข่งกันห้าเซตผิดพลาดสามสิบสามเนี่ยไทยไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับเต็มที่ก็ประมาณสิบกว่ามันก็เลยเป็นอะไรที่หลายคนมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองอีกมุมนึงเลยเวียดนามเขาก็ดีจริงเขาก็ดีนะครับแต่ว่าจริงๆนัดนี้เราต้องชนะแบบสบายนิดนึง สามหนึ่ง อะไรอย่างนี้เราไปผิดพลาดเองเยอะโดยในเซตสี่เนี่ยเขาทำได้สิบสองแต้มนะครับสำหรับทางเวียดนามเนี่ยเราทำได้สิบหกแต้มถ้าไปดูสถิติเซตสี่นี่หลายคนจะตกใจว่าเราผิดพลาดในเซตนั้นไปสิบสองก็คือทางเวียดนามทำได้สิบสองแต้มแล้วก็ได้ความผิดพลาดจากเราไปสิบสองเขาเลยชนะเราขณะที่เราทำได้สิบหกแต้มแต่ว่าเวียดนามผิดพลาดน้อยกว่าเราควรจะจบได้ตั้งแต่เซตสี่นะครับแต่ว่าทำไม่สำเร็จก็เรื่องของเรื่องก็ความผิดพลาดของเรานี่แหละที่เราต้องไปปรับแก้หลายคนก็ชื่นชมวอลเลย์บอลเวียดนามนะครับที่เขามี passion มีความมุ่งมั่นเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยไอ้พวกสิ่งความ passion หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะทำให้ความกดดันหายไปเพราะว่ามันไม่มีเวลาให้มากดดันนะครับจิตใจมุ่งแต่ว่าต้องทำให้ได้และคิดว่าตัวเองทำได้ความมั่นใจมันมาฟอร์มมันมานะครับมากว่าที่ตัวเองจะเป็นฟอร์มประมาณนี้แต่ว่าเค้นฟอร์มออกมาได้มากขึ้นคือหลายคนชื่นชมวอลเลย์บอลสาวเวียดนามซึ่งต้องบอกว่าเขาก็ระดับใกล้เคียงกับเรานักกีฬาของเขาไปเล่นต่างประเทศไม่ใช่มีแค่ทาง สี่ที คนเดียวแล้วนะครับมีทางเจนที่บิ๊กทุยซึ่งก่อนหน้านี้ไปเล่นให้ จี เอส Caltex แล้วก็ไปเล่นให้โอกายามะแล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งก็คือวีทีนูควินถึงแม้ว่าจะไปเล่นโปรลิก้าอินโดนีเซียแต่ว่าก็เป็นก้าวที่สำคัญดังนั้นเขาก็มีตัวที่ไปเล่นต่างประเทศเราก็มีตัวที่ไปเล่นต่างประเทศอาจจะมากกว่าแต่โดยรวมอายุของเราก็เฉลี่ยของเราเนี่ยก็มากกว่าเช่นกันนะครับเราก็ต้องพยายามมีตัวเปลี่ยนถ่ายที่ไวๆเหนือสิ่งอื่นใดนะครับสิ่งที่หลายคนยังขัดหูขัดตาก็คือเหมือนกับว่าชื่นชมเวียดนามได้ไม่เต็มที่ก็คือตัวโค้ชเวียดนามนี่แหละหลายคนชอบนักกีฬาเวียดนามนะครับแต่ว่ากับตัวโค้ชเนี่ยทำให้คนรู้สึกผะอืดผะอมเพราะว่าทัศนคติเนี่ยไม่ค่อยดีแล้วเวลาแกแข่งโดยเฉพาะแข่งกับไทยเนี่ยก็ไม่เคยชมไทยนะครับแม้กระทั่งในวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกที่ไปดูดูมาเนี่ยเวลาสัมภาษณ์ก็ไม่เคยพูดถึงฝั่งตรงข้ามสักเท่าไหร่แล้วนัดที่เจอเคนยาก็ไม่ได้พูดชมเคนยาด้วยว่าดีนะครับซึ่งในนัดนั้นนะเวียดนามแพ้ไปสามเซตรวดแล้วก็ตกรอบไปแบบไม่มีคะแนนเลย อย่างรูปนี้นะครับ แล้วจากคำสัมภาษณ์เราจะรู้ได้ว่าเขาเนี่ยเหมือนสัมภาษณ์แซะกรรมการเขาประมาณว่าลุงเนี้ยแต้มเวียดนามเนี่ยควรได้แต้มอ่าแล้วเขาก็บอกว่าแต่ก็เข้าใจแหละว่าแข่งอ่าเขาก็คุยกับกรรมการว่าเขาเข้าใจเพราะว่ามันแข่งที่ประเทศไทย ให้ดูอีกครั้งนะครับจากคำสัมภาษณ์เขาบอกว่าผมยังบอกกับผู้ตัดสินด้วยว่าผมเข้าใจการตัดสินใจของเขาเนื่องจากรอบชิงชนะเลิศแข่งขันกันบนแผ่นดินไทยเนี่ยแหละครับผมทัศนคติเนี่ยสุดยอดแต่ถามว่าถ้ามองในมุมมองของทางฝั่งเวียดนามดีไหมก็ดีเพราะว่าอ่าก็มันเป็นมันเป็นการไม่ได้ยอมรับว่าตัวเองด้อยกว่าหรือว่าอะไรแต่อย่างใดแล้วก็เป็นการฮึกเปอร์ก็คือไม่ได้ชมฝั่งตรงข้ามนะครับนั่นหมายความว่าเขาก็มองว่าทีมเขามีดีและแฟนวอลเลย์บอลก็คงจะรู้สึกดีที่ทางโค้ชเขาพูดประมาณนี้ เราดูช็อตท้ายเกมที่บีมเสิร์ฟเอสนะครับ ตรงนี้บอลก็กำลังลงหลายคนก็มองทางฝั่งเวียดนามก็มองว่าลูกนี้น่าจะออก ลูกนี้ก็จังหวะก่อนที่ตกพื้นนะครับพอสัมผัสพื้นก็อย่างที่เราเห็นว่า ลงแน่นอน ฝั่งเขาก็คิดว่าออกนะครับยกมือกันใหญ่ โค้ชก็ยกมือด้วยนะครับว่าลูกนี้ออกแน่ พอไลน์แมนชี้ว่าลงนะครับเขาก็ตกใจกันเลย คือไลน์แมนก็อยู่ใกล้ๆตรงนั้นนะครับ ทางโค้ชเวียดนามก็แสดงอาการตกใจเหมือนกันว่าเอ้ยเป็นไปได้ยังไงเช่นเดียวกับผู้เล่นของเขา แล้วก็เท้าเอวแบบนี้นะครับ ก็แสดงอาการเหมือนประมาณว่าไม่ยอมรับคำตัดสินตรงนี้ไม่รู้ว่าหันไปคุยกับใครนะครับเพราะว่าถ้าฝั่งที่สายตามองไปเนี่ยก็คือฝั่งที่เป็นเจ้าหน้าที่สนามที่เขามีจอคอมพิวเตอร์อยู่ด้วย จากนั้นเนี่ยก็ยกนิ้วโป้งให้ไลน์แมนประมาณว่ายอดเยี่ยมอันนี้นะครับถือว่าเป็นการแซะอย่างหนึ่ง แน่นอนนะครับว่าหลายคนบอกว่าเอ้ยนี่เป็นการชมหรือเปล่าถ้าใครดูเรื่องของการแข่งขันกีฬาบ่อยๆเนี่ยการที่ทางโค้ชหรือทางผู้จัดการทีมอย่างฟุตบอลหรืออะไรประมาณนี้ไม่ยอมรับคำตัดสินเนี่ยก็จะประชดใส่กรรมการประมาณนี้แหละว่าโอเคตัดสินได้ยอดเยี่ยมอย่างอาร์เนอร์สล็อตนะครับหรือเจอร์เก้นคล็อปก็เคยโดนเคยโดนกรรมการเตือนหรือว่าอะไรเนี่ยนะครับประมาณว่ายกนิ้วให้ตัดสินเยี่ยมมากนะมันก็ นั่นแหละอีกในหนึ่งก็คือเหมือนชมว่าเยี่ยมอีกในหนึ่งก็คือเป็นการแซะถ้าเกิดว่าคนคนนั้นเขาไม่ยอมรับคำตัดสิน เนี่ยชัดเจนนะครับแต่ว่าเขาก็โอเคไม่มีปัญหาอะไร โค้ชเหงียนก็ ก็ยอมรับ <laughs> หลังจากยกนิ้วให้แซะหรือเปล่าไม่รู้นะครับแล้วก็ยอมรับแต่มองคล้ายๆว่าเป็นการแซะนี่แหละ มีการไหว้ด้วย แล้วก็เดินไปจับมือกับโค้ชออนนะครับ ไม่พอนะครับโค้ชออนนี่กำลังแสดงความยินดีอยู่ระหว่างที่เขารอเขาก็หันไปยิ้มทางไลน์แมนอีกทีนึง <laughs> มันยากมากๆนะครับถ้าเกิดว่าจิตใจเขาเชื่ออย่างนั้นว่ามันออกนะอ่าแล้วเราจะไปบอกว่าไม่ออกให้ดูภาพสิต่อให้มีภาพหลักฐานหรือว่าอะไรยังไงนะครับเขายังมีความขุ่นข้องใจไม่รู้ว่าเขาจะยอมรับหรือเปล่าแต่ว่า คนเวียดนามส่วนใหญ่จะเชื่อว่าลูกออกก็เห็นไปตามนั้นนะครับมันก็มีประเด็นนิดหน่อยไม่รู้ว่าจบหรือยังแต่ที่แน่ๆนะครับคุณมีโอกาสปิดแล้วนำไปห้าต่อสิบแต่ว่าเจอไล่ตามซึ่งเป็นจุดที่ passion เรากำลังมานะครับขณะที่ passion เวียดนามเนี่ยเขาก็ดูมุ่งมั่นนะครับเพราะช่วงนั้นจังหวะรับหรืออะไรเขาก็ยังดีอยู่เพียงแต่ว่าทำไม่ได้เราก็มาบล็อกหรืออะไรต่างๆก็คงจะเป็นช่วงของใครช่วงของมันเราก็ไล่ตามมาได้แล้วสุดท้ายมาดิวส์กันแล้วเราก็ได้แต้มนะครับแต่อย่างที่บอกว่า เราประมาทเขาไม่ได้ ถึงแม้ว่าสถิติเกมรุกของเราก็ดีแต่ว่าเราต้องไปแก้ในส่วนของเกมรับแล้วก็จุดสำคัญเลยก็คือถ้าบุ๋มบิ๋มปีหน้ายังไม่ไม่หายดีเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรอันนี้น่าห่วงมากๆเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ